เยอะเยอะรอบนี้ มาจัดครับคุณผู้ชม 1,600แล้วนะฮะ เอาแล้วครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเสี่ยมังกรนะครับแล้ววันนี้นะหน้าตาเกมก็เปลี่ยนไปนะซึ่งมันไม่ใช่ Sweet Bonanza นะครับผมแต่เป็นเกม Fruit Party นั่นเองนะครับโอ้ยเป็นเกมใหม่นะวันนี้นะสำหรับเสี่ยนะครับ และเกมนี้ก็มีซื้อ free spin เหมือนกับ Sweet Bonanza เลยนะแล้วก็เป็นเกม Candy Pop แท้ๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเสี่ยจะบอกวิธีการเล่นก่อนนะครับซึ่ง ก็คล้ายๆกับ Sweet Bonanza ครับแต่การคิดเงินเนี่ยค่อนข้างต่างกันเดี๋ยวจะบอกกฎตรงนี้ก่อนคือเจ้าตัวเนี้ยเปรียบเสมือนอมยิ้มใน Sweet Bonanza นะครับผมเรียกว่า scatter นั่นเองนะครับถ้าเจ้าตัวนี้ออกมา3อันเนี่ยเป็นมุมไหนก็ตามนะมุมนี้ตรงนี้ตรงนี้ นะถ้าออกมา3อันก็จะได้ free spin นะครับผมเดี๋ยว free spin ก็จะบวกตามนี้ฮะ ถ้าเจ้า scatter ออกมา3ตัวเนี่ย free spin บวก10ครับ4ตัว11 5ตัว12 6ตัว13 7ตัว14คูณกันไปครับสำหรับเจ้าตัว scatter ตัวนี้นะครับส่วนผลไม้เนี่ยก็เหมือนกันครับผม5อันบวก120ตามราคากันไปครับมันไม่ได้บวก120นะอันนี้บวกตามราคานะอันนี้มันราคาโหไปซื้อ free spin 12,000เลยนะคือราคาหมุนครั้งละ120นั่นเองนะครับมันก็เลยดูแพงไปหน่อยนะฮะหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยหมุนได้เยอะสิอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับมันคือเกม Candy Pop แท้ๆเลยซึ่งถ้าโบนัสจะแตกเนี่ย หรือว่าผลไม้เราจะได้เงินเนี่ยคือมันต้องอยู่ติดกันนะครับผมอย่างเงี้ยไม่ได้นะเฉียงกันไม่ได้ต้องเป็นติดกันในสี่เหลี่ยมสมมติ อันนี้ไม่มีอันนี้หัวใจ1อันสมมติเปลี่ยนตรงนี้เป็นหัวใจอ่ะก็จะได้ครับ5อัน5อันหัวใจเท่าไหร่5อัน24บาทนี้นะครับผม พอเข้าใจไหมเสี่ยไม่รู้เสี่ยอธิบายงงหรือเปล่านะเดี๋ยวจะเล่นให้ดูจริงๆเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวลืมบอกครับมีโบนัสเหมือนกันนะโบนัสจะเป็นคูณนะครับผมซึ่งคูณเนี่ยมันจะสุ่มจากที่แตกนะครับสมมติสุ่มจากที่แตกลงมานะครับผมว่าบางอันก็ไม่มีคูณ งงไหมก็คือมันจะสุ่มอยู่ในตัวผลไม้เลยสุ่มหัวใจก็สุ่มอยู่ในหัวใจเลยคูณอ่ะทีนี้ไม่ต้องรอช้าครับเดี๋ยวเสี่ยจะมาเล่นให้ดูเลยดีกว่านะครับผมจะได้อธิบายไปด้วยนะครับครับก่อนอื่นเลยนะครับเสี่ยต้อง ปรับซื้อ spin ก่อนครับเพราะว่ามันมีซื้อ spin เหมือน Sweet Bonanza เลยนะครับและเสี่ยมีงบอยู่ 3,000 แต่เสี่ยจะเล่น 2,400 นะครับผมเป็นเคสของเสี่ยนั่นเองนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวจะอธิบายเกมไปคร่าวๆด้วยนะครับผมในการซื้อ free spin 2,400 นี้นะฮะแล้วมาดูกันว่า เราจะได้หรือจะเสียนะครับ มาครับ ครั้งที่หนึ่งฮะอย่างนี้ครับอย่างเงี้ยคือ free spin ได้ free spin ละเพราะว่าอันนี้มันได้ชัวร์อยู่แล้วเพราะเราซื้อ free spin ไงแต่ถ้าเกิดเราไปสุ่มข้างนอกแล้วได้เจ้าแบบนี้มา3อันเนี่ยคือ free spin ละถ้า4อันก็11ครั้ง อย่างนี้อย่างนี้5อันเห็นไหมมันจะสุ่มคูณไปด้วยคูณ2เห็นปะอย่างนี้คือได้แต่ถ้าอยู่กระจายกระจายกันไม่ได้นี่เชอร์รี่เอ้ยสตรอเบอรี่ได้นะครับ อู้อันนี้คูณ6ครับอ๋อคูณ8เหรอคูณ2คูณ4คูณ8โอ้โหเฮ้ยเยอะเยอะรอบนี้แตกเยอะอุ้ย มาจัดครับคุณผู้ชมโอ้โห 1,600แล้วนะฮะ คูณมันจะสุ่มมาตามผลไม้ครับอุ้ยอย่างนี้ได้อยู่ 2,900แล้วคุณผู้ชมงบ 2,400 ของเสี่ยนะฮะกำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเกมนี้ครับอุ้ยมาอีกเยอะครับผมมาอีกเยอะมันไม่แตกต่อดิ หัวใจเยอะมาก36 บาท แต่ไม่มีคูณออกเราได้มาทั้งหมด 3,800 บาทครับผมจากการซื้อ free spin 10 ครั้งฮะมาถึงก็กำไรเลยนะสำหรับเกมแรกของเสี่ยนะครับ หลายท่านอาจจะงงนะสำหรับเกมนี้นะครับหลายท่านก็เคยเล่นเกม Candy มาบ้างก็จะพอเข้าใจนะครับผมซึ่งเจ้าเกมนี้ ก็ประมาณนี้ครับผมแถมมาเกมแรกเสี่ยก็ได้กำไรเลยสำหรับการซื้อ free spin 2,400 บาทนะครับผมแม่ สุดยอดเลยนะฮะกำไรแบบหาได้เกมกำไรใหม่เลยนะนอกจากเกม Sweet Bonanza นะครับผมก็ประมาณนี้ครับส่วนคูณเนี่ยมันจะออกมาตามสมมติองุ่นมี5อันตรงนี้ใช่ไหม5อันถ้าคูณมันออกมา3อันก็จะไม่ได้บวกกันนะคูณอะไม่ได้บวกเป็นคูณ6นะคือถ้าคูณออกคูณ2คูณ2คูณ2และ2อันนี้ไม่มีคูณ ก็จะเป็นคูณ2คูณนี่เป็น4แล้วก็4คูณอีก2เป็น8นะครับจะคูณไปแบบนี้นะครับผม ส่วนเรื่องแตกเนี่ยน่าจะไม่ใช่ปัญหาอะไรสำหรับคุณผู้ชมนะน่าจะพอเข้าใจกันได้นะฮะมันต้องอยู่ติดกันแค่นั้นเองนะครับผม แล้วสำหรับวันนี้นะเสี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมมาถึงก็ได้กำไรแล้วนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมาทำเจ้าเกม Fruit Party ให้ดูอีกครับว่าเมื่อกี้เป็นเคสของเสี่ยไงเดี๋ยวจะมาเล่นแบบงบน้อยดูว่ามันจะได้จะแตกจะเสียจะดีเท่ากับเกม Sweet Bonanza ไหมเดี๋ยวคลิปหน้าเสี่ยจะมาทำให้ดูครับ ส่วนใครที่อยากจะเล่นเจ้าเกม Fruit Party หรือเกม Sweet Bonanza เนี่ยก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้ยูที่เสี่ยแปะไว้ได้เลยนะครับส่วนใครอยากได้เทคนิคการเล่นยังไงให้ได้ตังค์ให้ได้กำไรสำหรับเกม Sweet Bonanza นะครับก็คลิกที่ไลน์แอดไปสอบถามหรือขอจากเสี่ยได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเสี่ยจะบอกเทคนิคและเคล็ดลับการเล่นให้นะครับว่าจะควรเล่นเท่าไหร่ควรเล่นเวลาไหนยังไงนะครับถึงจะได้เจ้าเกม Sweet Bonanza นะครับ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำต่อว่า free spin แบบราคาไม่แพงงบประหยัดซื้อเนี่ยสำหรับเจ้าเกม Fruit Party เนี่ยจะได้หรือไม่นะครับผม สำหรับวันนี้เสี่ยก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับขอทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ